อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้อง วันนี้ เกษตรจริงจังของเรา จะมาทำสมุนไพร หญ้าหนวดแมวพี่น้อง ต้ม นี่ที่เราก่อไฟนี่คือเราจะ ต้ม ชาหญ้าหนวดแมวสดพี่น้อง เพื่อที่ว่าให้มันล้างพวก ล้างพวก คล้ายๆนิ้วคล้ายๆที่มันจะจับก้อนนิ้วในไต ในกรวยปัสสาวะ เดี๋ยวเราจะมีคน มีแขกมาเยือนพี่น้อง เราจะมีแขกมาเยือน เดี๋ยวเราจะให้ แขกผู้มาเยือนเนี่ย กินหญ้าหนวดแมวชิมชาหญ้าหนวดแมว ล้าง อาพบกับ แขกเราเลยครับพี่น้อง
ไฟมันจะติดหรือเปล่าเนี่ย อรุณสวัสดิ์เช่นกันครับพี่น้อง
อะไรพบ พี่น้องเดี๋ยวผม
วันนี้ก็
ไปเอาสมุนไพรแป๊บ
มาเป็นผู้ลองยาสมุนไพรยาหนวดแมว วันนี้ไม่ง่าย
พี่น้องครับหญ้าหนวดแมวครับ หญ้าหนวดแมวมันก็จะเป็นอย่างนี้ ดอก หลังพวกนิ้วในไตนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะเด็ดไป
เฮ้ย แม่นางวะเนี่ย
พี่น้องเดี๋ยวใส่น้ำตาลใส่กรวดลงไป ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะ แต่คนที่เขากินแล้วเขาบอกให้ใส่ลงไป ต้มไว้ น้ำพอท่วมๆ โอ้โหเดือดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราก็ ยกลง ชงใส่แก้ว พร้อมดื่มแล้วครับพี่น้อง โอ้โหยังไม่พร้อมร้อน เช็ค แก้วน่ากินเฮ้น่ากินในนี่ น่ากิน สมุนไพร
มันเป็น ต้องกินให้หมดนะครับ กินให้ เป็นแก้วเยอะๆหน่อยแทนน้ำได้ยิ่งดี ก็ <coughs> กินไม่ยาก
เดี๋ยวปัสสาวะเราจะ
กินง่ายๆเลย
ขับปัสสาวะ
ไม่มีรสเหม็นไม่มีอะไรเลย
เนี่ย
มันใบไม้อะ
ช่วยช่วยบอกหน่อย
กินแล้วช่วยกินมันใบไม้อะไรทุกอย่าง
ช่วยทำมาหากินนะ
ง่ายๆ ไม่คิ้วไม่อะไรไม่จะอ้วกอะไรทั้งนั้น พี่น้อง สายเขียวเกษตรจริงจังวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่พี่น้อง